สำหรับคนที่ชอบทานอาหารเช้านะครับที่จะต้องมีไข่มีเบคอนมีขนมปังนะครับผมมีทางเลือกให้ครับโดยผมจะเอาทั้ง3อย่างนี้นะครับมาดัดแปลงให้เป็นเมนูสไตล์ อาหารเช้าแบบสเปนนะครับโดยจะทำไข่ที่มีชื่อว่าฟริตตาต้านะครับฟริตตาต้าเนี่ยเขาเป็น เหมือนไข่เจียวอะครับแต่เป็นไข่เจียวสไตล์ Spanish นะครับรับประทานเป็นอาหารเช้าหรือจะระหว่างวันก็ได้ครับเราจะใส่เบคอนเราจะใส่ขนมปังเข้าไปเมนูนี้มีชื่อว่าฟริตตาต้าขนมปังเบคอนนะครับ ขนมปังที่ผมเลือกใช้วันนี้ผมเลือกใช้เป็นแบบขนมปังแผ่นหนาครับเราใช้ขนมปังทั้งหมด2แผ่นนะครับแต่เป็น2แผ่นที่หนาๆนะฮะ ความสำคัญของขนมปังนะครับก็คือในเรื่องของคุณค่าดังนั้นขนมปังที่ดีที่มีวิตามินมีคุณค่าทางอาหารโภชนาการดีๆนะครับก็จะทำให้มื้อเช้าของเราดีขึ้นด้วยอย่างแน่นอนครับเนยที่เราใช้นะครับควรจะเป็นเนยนุ่มนะฮะไม่งั้นถ้าเหมือนเนยยังแข็งอยู่เนี่ยมันจะกดขนมปังให้ยุบครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปิ้งนะครับและในระหว่างที่เราปิ้งขนมปังนะครับเราก็จะมาเตรียมเบคอนครับเราใช้เบคอนทั้งหมด4ชิ้นนะครับหั่นเป็นชิ้นยาวประมาณ1นิ้วครับผมใส่ลงไปในกระทะร้อนๆครับแล้วเราก็ลวนนะครับให้เบคอนของเราเนี่ยนะฮะสุกดีครับผมในขณะเดียวกันนะครับฟริตตาตาสูตรนี้เนี่ยเราจะใช้ไข่ทั้งหมด5ฟองนะครับใส่ครีมลงไปเล็กน้อยครับผม เรามีพาสเล่นะฮะเราใช้แต่ส่วนที่เป็นใบครับ ขนมปังได้แล้วนะครับเบคอนก็ได้แล้วครับผมเบคอนไม่ต้องถึงกับกรอบนะฮะประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับเราแยกออกมาพักไว้ครับ พักกระทะไว้นิดหนึ่งนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือเราจะหั่นขนมปังเป็นเต๋าๆครับไข่ไก่เราใส่ครีมลงไปแล้วนะครับชีสครับกระทะใบเดิมเลยครับผมเราใส่เนยลงไปเพิ่มเล็กน้อยครับไข่นะครับทั้งหมดที่เรามีนะฮะ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนครับผม ระวังนะครับไม่ต้องไฟร้อนมากเกินไปครับถ้าเกิดเขาร้อนเราก็ยกออกครับเรายกออกมาวางด้านนอกนะครับไม่ต้องให้ไข่เซ็ตตัวดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใส่เจ้า เบคอนลงไปครับผมแล้วก็ตามด้วยพาสเล่ครับขนมปังที่เราหั่นไว้ครับคนให้ขนมปังกระจายนะครับกดๆให้ขนมปังจมลงไปนิดนึงนะครับ เมนูนี้ทำง่ายครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะที่เหลือนะครับชีสครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับโรยหน้าครับมะเขือเทศเชอรี่ผลเล็กๆหั่นครึ่งครับนำเข้าเตาอบนะครับ200 องศาเซลเซียสครับผม เป็นเวลา15 นาทีครับ สวยดีแล้วนะฮะไข่ก็จะฟูฟ่องขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ อย่าลืมที่จะใช้ถุงร้อนจับนะครับบางทีเราเห็นเป็นกระทะแล้วเราก็เผลอลืมไปจับมันจะร้อนทั้งใบนะครับ เวลาที่เสิร์ฟเนี่ยนะครับเราสามารถเสิร์ฟสวยๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอาออกให้ดูว่าสภาพของฟริตตาตาเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยมีหน้าตายังไงบ้างครับนี่นะฮะฟริตตาตาของเราก็จะออกมาเป็นลักษณะชิ้นเค้กแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะรับประทานเราก็หั่นเป็นชิ้นสไลด์เหมือนเค้กแล้วก็พร้อมเสิร์ฟทันทีครับกับเมนูไข่ในสไตล์ของ Spanish นะครับที่มีชื่อว่าฟริตตาตาขนมปังเบคอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเช้ากลางวันเย็นแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกด subscribe เลยครับ